เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย
สวัสดีค่ะ
ผมมาหาหมอไอซ์ครับ
ตอนนี้หมอไอซ์กำลังมีแขกอยู่อะค่ะ เชิญนั่งรอสักครู่นะคะ
ผมคุยกับผู้บริหารส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทั้งหมดเลยเห็นด้วยกับเรา
งั้นเราก็ต้องช่วยกันกดดันกันต่อไป
ผมจะลองล่ารายชื่อพวกหมอกับพยาบาลดู เชื่อว่าหมอป่านกับหมอรวิทย์คงทนแรงกดดันได้อีกไม่นาน
ขอบคุณมากนะครับทุกคน ถ้าผมได้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ผมจะไม่ลืมพวกคุณแน่
เดี๋ยวนี้ต้องใช้วิธีสกปรกถึงขั้นนี้เลยเหรอพี่
ทำไม ฉันทำอะไรอ่ะฮะ
ทำไมอะครับ ก็ไอเรื่องที่พี่คุยกับหมอพวกนั้นไง ผมอะ ได้ยินหมดแล้ว
ไม่ว่านายจะได้ยินอะไรก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของนาย
เดี๋ยวดิพี่ ผมรู้ ว่ามันไม่เกี่ยวกับผม แต่มันเกี่ยวกับความอยู่รอดของโรงพยาบาลแห่งนี้ไง งั้น คงไม่ผิดใช่ไหมครับ ที่ผมจะเอาเรื่องพวกนี้ ไปบอกหมอป่าน
ทำแบบนี้ต้องการอะไรฮะ
พี่ก็น่าจะรู้ดีนี่ครับ ผมอยากให้เราสองคนนะ กลับมาคบกันเหมือนเดิมไงพี่
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไม่มีรอยแผลอะไรเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะคุณน้อง
หมอปานครับหมอปาน ขอเรียนเชิญที่ห้องห้าสองศูนย์ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คู่หมั้นของคุณหมอกำลังป่วยหนักครับ กำลังจะขาดใจตายครับ เพราะว่าถูกคุณหมอเนี่ยขโมยหัวใจไป รีบมาด่วนเลยนะครับที่ห้องห้าสองศูนย์
เอ๊ะ นั่นมันเสียงคุณหัสดินนี่คะ นั่นนั่นนั่นแน่ตามมาหวานกันถึงโรงพยาบาลเชียวนะคะ และยังมีหน้ามาปฏิเสธคุณพี่อีกว่าไม่มีอะไรกัน
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคะ
ถ้าคุณหมอปาน
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ยังไม่รีบมาแล้วก็ ผมจะขอให้คุณหมอ ฉีดยาให้ผมตายไปเถอะคุณหมอ นี่คือคำขอร้องของคนไข้ แม้เราจะเคยรักกันเพียงใด ฉันก็คงไม่ ทำให้ใจเธอสุขสม ฉีดยาให้ผมตายไปเถอะคุณหมอ นี่คือคำขอร้องของคนไข้ แม้เราจะเคยรักกันเพียงใด
ไปได้แล้ว
ฉันก็คงไม่
ยิ้มอะไรกันล่ะเอากุญแจมานี่
ทำให้เธอสุขสม ขอจงเธอปล่อยฉันไว้ห่างตา
นี่คุณหัสดิน
คุณหมอมาแล้วเหรอครับ คุณหมอครับเรื่องแค่นี้เองไม่เห็นต้องโมโหเลยนี่ครับ
นี่ แล้วคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะรู้ไหมว่ามันรบกวนคนไข้คนอื่นๆเขา
ให้ผมทำไงล่ะครับผมกดออดเรียกคุณหมอตั้งหลายครั้งคุณหมอก็ไม่ยอมมาเลยฮะ
นี่ฉันก็มีงานอื่นต้องทำเหมือนกันนะ
ใจเย็นสิครับอย่าเพิ่งอารมณ์เสีย อีกหน่อยอ่ะผมก็ไม่อยู่กับคุณหมอนานหรอกครับเพราะวันนี้ทางโรงพยาบาลบอกผมว่าผมกลับบ้านได้แล้ว
ก็ดีช่วยรีบๆกลับบ้านไปเลยโรงพยาบาลฉันจะได้สงบสุขสักที
คุณหมอครับ พูดจาแบบนี้ถ้าผมไม่อยู่นี่ไม่คิดถึงกันบ้างเลยเหรอ
ไม่
ไม่เหรอ
อะเดี๋ยวคุณนี่
ฉีดยาให้
คิดถึง
หมอฮะคนคิดถึงการทำหน้ากันอย่างนี้เหรอครับขอหน้าแต่ว่าคิดถึงคิดถึงได้ไหม
นี่
อืมอืม
คิดถึงคิดถึง ชื่นใจหรือยังล่ะ
ชื่นใจชื่นใจมากเลยครับ ถ้างั้นคืนนี้นะฮะเราไปทานข้าวเย็นกันนะครับ
ฉันไม่ว่างฉันมีงานต้องทำ
คุณหมอสัญญาแล้วนี่ครับ ว่าเราสองคนจะเริ่มต้นกันใหม่ ที่สำคัญนะฮะ ตั้งแต่เรามั่นกัน ผมก็ยังไม่มีโอกาส จะได้สวมแหวนมั่นจริงๆให้คุณหมอเลยนะครับ ถึงแม้การมั่นของเราครั้งนี้ มันจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่สำหรับผม มันมีความหมายมากนะครับ ผมขอให้มันเป็นความทรงจำที่ดีของเราสองคนได้ไหมฮะ คุณหมอให้โอกาสผมนะครับ คืนนี้เราไปทานข้าวกัน สองทุ่มเดี๋ยวผมไปรับนะครับ
นี่หล่อนเสื้อผ้านายแบบและนางแบบของเจ๊นะต้องให้เรียบร้อยเข้าชุดตามที่วางไว้รู้ไหม
ค่ะ
และก็ให้เป็นระเบียบด้วย
ค่ะ
อ้ายยายปิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อุ้ยมาแล้วเหรอจ๊ะ
มาเลย
มาเร็วเสมอตรงเวลาเสมอนางแบบในดวงใจของเจ๊คนนี้ อ้าว ตำเพน
สวัสดีครับพี่ลูกออส
สวัสดีจ้าอ้าวหายหน้าหายตาไปไหนตั้งนานล่ะเจ๊มีงานอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
ถ้าต่อไปนี้นะคะ ถ้าพี่ลูกออสอยากทำงานกับบำเพ็ญนะคะ ก็ติดต่อผ่านปิ่นได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บำเพ็ญเขามาดูแลคิวให้ปิ่นค่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
ค่ะ
อุ้ยอย่างนั้นก็สบายถ้ารู้อย่างนี้นะจ๊ะปิ่นป่านเนี้ยบำเพ็ญเนี่ยเจ๊ดันจนดังหมดแล้วล่ะยะ
นี่ตกลงเราเดินริมสระแถวนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้ลูกค้าต้องการ location แบบว่าธรรมชาติรอบสระนี้นะจ๊ะน้องปิ่น อย่างนี้ สวยนะ
พี่ลูกออสพี่พี่ยังใช้คนของนิพิษอยู่อีกเหรอคะ
ที่ลูกค้าสิ มันต้องการ บำเพ็ญวันนี้ทำเพื่อเจนนะจ๊ะอยู่ห่างนิพิษเขาสักหน่อยหนึ่งเจ๊ไม่อยากให้มีเรื่องงานใหญ่ๆเนี้ยมีเรื่องแล้วมันเสียหายเห็นใจเจนะจ๊ะ
ปิ่นเข้าใจค่ะ บำเพ็ญงั้นนายไปรอฉันที่ล็อบบี้นะ
ครับ เดี๋ยวเย็นนี้พี่มีประชุมนะ คงจะอยู่ค้างด้วยไม่ได้
ไม่เป็นไรครับพี่ แค่วันนี้พี่กินข้าวกับผมอะผมก็ดีใจแล้วพี่
ต้น ทำอะไรไปเจอไปเจอ หัดอายคนอื่นซะบ้างดิ
พี่ พี่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
เดี๋ยวพี่จะไปห้องน้ำนะเสร็จแล้วพี่จะออกไปเลย
เอ้าลืมโทรศัพท์นี่
คุณหมอ
บำเพ็ญ หมอไม่คิดเลยนะว่า หมอจะได้เจอนายที่นี่ บำเพ็ญรู้ไหมว่าหมอเป็นห่วง แล้วก็คิดถึงบำเพ็ญมากแค่ไหน
ถ้าคุณหมอเป็นห่วงผม คุณหมออย่ามายุ่งกับผมดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนสิบำเพ็ญ บำเพ็ญลืมเรื่องในคืนนั้นแล้วเหรอ
ผมไม่เคยลืม และผมก็จะไม่มีวันลืมจนวันตาย แต่อย่างที่ผมได้บอกคุณหมอไว้ในจดหมาย ว่าเราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิบำเพ็ญฟังหมอก่อน หมอรู้นะว่านายโกรธหมอ แต่คืนนั้นหมอเมามาก หมอไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ นายโกรธแล้วก็เกลียดหมอเลยนะ บำเพ็ญ กลับมาทำงานกับหมอนะ นะ แล้วหมอสัญญา ว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบในคืนนั้นอีก
คุณหมอยังมาถูกเนื้อต้องตัวผมนะ งั้นอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ
ทำไม ฮะ นายจะทำอะไรหมอเหรอ หรือนายจะป่าวประกาศ เรื่องในคืนนั้นในคนเขารู้อะ
คุณหมอเคยเป็นผู้มีพระคุณกับผม ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ ตราบใดที่คุณหมอไม่ยุ่งกับผม
เฮ้ย นี่มันเสร็จพี่ไอซ์แล้วเหรอ
มาแล้วเหรอต้น
ครับพี่
แล้วคนอื่นล่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันดิพี่เผอิญผมมากินข้าวกับเพื่อนแถวเนี้ยครับไม่ได้ออกมาด้วยกัน
ไม่เป็นไรมีเวลา
ไอ้บ้านนอกทำไมมาที่นี่
นี่นี่พี่รู้จักมันด้วยเหรอ
ไม่พี่จะไม่รู้จักละ เด็กใหม่เป็นไง
มันจะเป็นได้ยังไงพี่ ในเมื่อไอ้บ้านนั่นน่ะ มันมีเกเลี้ยงอยู่
ฮะ อะไรนะมีเกเลี้ยงอยู่เหรอ
ใช่
มันเป็นใครอ่ะ
ผมว่า พี่อย่ารู้ดีกว่า เอาเป็นว่าผมอะ รู้จักมันดีกันแล้วกัน